สวัสดีค่ะพบกับทองธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้มา ได้อาหารจานเดียวจ้ะทุกคนจะทานข้าวกันจ้าได้อะไรทานคะทุกคนมาทานด้วยกันจ้าวันนี้ได้ ผัดหน่อไม้ดองจ้าใส่หมูสับจ้าทุกคนเผ็ดร้อนอาหารเผ็ดร้อนอาหารจานเดียวราดข้าวนะคะทุกคน มาก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ก็ได้น้ำ ผักหนึ่งแก้วจ้ะ น้ำผักเย็นๆจ้ะทุกคนจ้ะได้อะไรทานเนาะวันนี้อากาศร้อนร้อนพี่น้อง มาจากแซ่บๆกัน มาเลยจ้ามาทานด้วยกันจ้ะทุกคน วันนี้ได้ อาหารจานเดียวนะคะวันนี้โอ้โหพูนจานจาน พูนพูนเลยจ้ะทุกคนมา ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่หมดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน อืม อืมแบบ ผัดเองกินเอง เพราะว่ามันเยอะเยอะมากอะทุกคน พูนจานอะน่าจะทานได้สองคนเนาะ จานเนี้ย ถ้าทานไม่หมดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เยอะจริงๆนะคะ พอดี ตักมาหมดเลยนะคะทุกคนราดข้าวเลย ผัดเยอะวันนี้ผัดเยอะ กับก็เยอะข้าวก็เยอะจ้ะ อืม อืม ผัดเสร็จใหม่ๆผัดร้อนๆเสร็จใหม่ๆร้อนๆ ผัดเผ็ดหน่อไม้ดอง ใส่หมูสับ มันก็เผ็ดร้อนอยู่แล้วเนาะ อากาศร้อนเข้าไปอีก อืมเข้ากันมาก อืม วันนี้เราทานอาหารจานเดียว ไม่มีผักนะคะ แซ่บมาก อืม มันจะผัดแบบแห้งๆนะคะ ผัดแบบแห้งๆ อร่อยมาก แซ่บนัว อืม ได้อะไรทานคะทุกคน ทานด้วยกัน เยอะมาก เผ็ดมาก อืม อร่อยสุดๆ ชอบผัดแบบไม่แห้งนะคะทุกคน ใส่น้ำมันน้อยๆ ผัดแห้งๆ คั่วพริกให้หอม ก็ใส่หมูลงไปนะคะทุกคน ใส่กระเทียม ใส่หมู แล้วใส่พริกแกง ใส่พริกสดแดงลงไป โรยด้วย ใบมะกรูด สุดท้ายท้ายสุด ใส่ใบมะใบใบมะกรูดซอยนะคะทุกคน สุดท้ายท้ายสุดก็ใส่ ใบกะเพราหอมๆจ้ะทุกคน อร่อย ฟินมาก บอกเลย คิดถึงผัด ผัดแห้งๆแบบนี้เนาะ คิดถึงเนาะ คิดถึงอ่ามีพี่ชายคนหนึ่งเนาะ อู้แกจะผัดแบบว่า อร่อยมากๆนะคะทุกคน ผัดแบบแห้งๆ ผัดจะ ผัดหมูผัดไก่ก็แล้วแต่เนาะ จะผัดแห้งๆแล้วก็ ใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองลงไปนะ โอ้ สุด อร่อยมาก ทุกคน ทานกับข้าวกล้องนะวันนี้มีข้าวกล้อง หมูข้าวกล้อง ฟินมากทุกคน วันนี้ใส่หน่อไม้เยอะมาก หมูสับ เน้น เน้นกับวันนี้เยอะมาก อืม อืม ทุกคนบอกเลย พูนจานใกล้จะหมดแล้ว ฟินมาก ผัดเองทานเอง กินไปดูแลสุขภาพไปนะคะทุกคน อะไรที่ทานได้ก็ทานนะคะทุกคน เยี่ยม บางวันเราก็ทานอาหารที่เราชอบเนาะ ที่แบบ รสจัดรสแซ่บเนาะ บางวันเราก็ต้อง ทานอาหารที่แบบเบาๆบ้างนะคะทุกคน มื้อเย็นก็ทานสลัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผักจะดีต่อสุขภาพมากๆนะทุกคน ถ้าใครทานได้เนาะ ผักนี่ดีมาก ผักลวกผักต้มผักสด มีประโยชน์หมดเลยนะคะทุกคน มีประโยชน์ทุกอย่างจ้าผักสดพี่น้อง อืม ผักสดผักลวกผักต้มมีผัก มีประโยชน์ทุกอย่าง ทุกคน คำสุดท้ายท้ายสุด วันนี้ทานไม่หมด อืม ทุกคนเยอะจริงๆ วันนี้ทานเยอะมากนะทุกคน ปูนจานอย่างเงี้ย เกือบจะหมดนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกท่านจ้า ดื่มน้ำผักด้วยกัน ชื่นใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ทานไม่สุภาพประการใดก็ขอโทษขออภัยจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย